จ่อออกหมายเรียกใบเตยดีเจแมนกับพวก สิบหก คน สอบสวนดำเนินคดีแชร์ Forex สามD ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ สิบเก้า สิงหาคม รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีแชร์ Forex โดยอัยการคดีพิเศษ สี่ ได้ยื่นฟ้องคดี สาม สำนวน ดังนี้ คดีแรกมีอภิรักษ์ ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ และพรกร่วมกันกู้ ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงประชาชน คดีที่สอง ฟ้องกลุ่มแม่ข่าย โดยสองคดีนี้ศาลสั่งรวมพิจารณาเป็นคดีเดียวกัน และนัดตรวจพยานหลักฐานวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา และเมื่อวานวันที่ สิบแปด สิงหาคม ได้ยื่นฟ้องพิงกี้สาวิกา พร้อมกับแม่และพี่ชายในข้อหาเดียวกัน ศาลนัด ยี่สิบหก กันยายน รวมมีจำเลยทั้งสิ้น สิบเก้า คน จากการตรวจสอบสำนวนของอัยการฝ่ายคดีพิเศษ สี่ เห็นว่าการกระทำของจำเลยมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน อัยการจึงแนะนำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษออกหมายเรียกผู้ต้องหาอีก สิบหก คน มาสอบสวนดำเนินคดี ซึ่งในจำนวนนี้มีดีเจแมนและใบเตยอาร์สยามรวมอยู่ด้วย สรุปฟ้องไปแล้ว ยี่สิบสี่ คน